สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ คุณตาวิถีไทย นี่คือต้นอะไรเพิ่นว่าอ่า นี่คือเสน่ห์จันทร์โกเมนท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวมื้อนี้คุณตาวิถีไทยสิแยกต้นออกเนาะนี่นี่แยกเอาต้นน้อยออกจากต้นใหญ่ นี่มันสิมีต้นน้อยอยู่ สามสี่ ต้นเนาะ เดี๋ยวคุณตาแยกออกเรียบร้อยแล้วก็สิได้อ่าเอามาเบิ่งกันอีกรอบนึงเนาะ เรามาพูดถึงเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่มีคุณสมบัติอะไรบ้างเนาะคุณตาวิถีไทย ลองเล่าสู่ฟังเนาะ เสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ จริงๆแล้วก็เป็นไม้มงคลโดยชื่ออยู่แล้วคำว่าเสน่ห์จันทร์เห็นไหม อ่าเสน่ห์ ปลูกไว้กับสิเฮ็ดให้คนที่มีต้นเสน่ห์อันนี้นะเสน่ห์จันทร์โกเมนอันนี้มีเสน่ห์ เขาเรียกว่า คนเฮานี่ ถ้าหากว่าแข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งการมีเสน่ห์นี่มันแข่งกันยากเพราะฉะนั้นเราต้องเสริมเติมแต่งหามาปรุงเอาเนาะท่านผู้ชมมาเติมมาเสริม อ่า <laughs> ดังโบราณเพิ่นว่านั่นแหละไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอืม นอกจากจะเป็นไม้มงคลเสริมเสน่ห์แล้วตามชื่อเนาะ ยังเป็นไม้ฟอกอากาศอีกนะเสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะฟอกอากาศที่นั่นเพราะว่า เวลาที่เฮาเฮียนสมัยประถมเนาะ วิทยาศาสตร์เบื้องต้นต้นไม้แต่ละชนิดต้นไม้ใบหญ้าแต่ละประเภทนี่ อ่าสิมีคุณสมบัติในการ คลายออกซิเจนออกในเวลากลางวัน ในเวลากลางคืนก็สิคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกอืมเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยเรียกว่า ต้นไม้ฟอกอากาศ เพราะจะทำให้บริการเออบรรยากาศแถวๆนั้นตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจนนะอันนี้คือประการแรก ประการที่สองเฮ้ยประการที่สาม เสน่ห์จันทร์เป็นต้นไม้สวยงามเห็นไหมนี่ เวลาที่เราปลูกไว้ประดับบ้านประดับเรือนนี่เสน่ห์จันทร์ ถือว่าเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามใบของเขาเห็นบอกใบกลมๆคือรูปหัวใจนี่ อ่าปลูกไว้ใส่กระถางไว้ มันงามอ่ามันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะ เป็นมีเอกลักษณ์เป็นเอกบุรุษว่าง่ายๆไปอ่า มีแต่คนถามต้นหยังอันนี้คืองามแท้อ่านเป็นบอกเสน่ห์จันทร์ แค่ใบของเขาก็งามแล้วบ่ต้องมีดอกดอกพวกนี้นะ โชว์แค่ใบก็สวยงามแล้ว ประการต่อมาเป็นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางโรงเรียนบางท่านนะ เรียกว่าเอาต้นไม้มาบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอน นักเรียนในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเพื่อนก็สิให้ นักเรียนนี่ วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนว่าซั่นโอ้ คือคักแท้เสน่ห์จันทร์โกเมนนี่ว่าซั่นนักเรียนถาม เออนักเรียนอัน อันนั้นขึ้นมาเว้าขึ้นมาสวยสิคุณครูว่า ครูจึงเอามาให้พวกเธอวาดและระบายสีนี่ไงเอาถัดจากนี้ไปหนึ่งชั่วโมง พวกเธอหยิบกระดาษดินสอขึ้นมา วาดและระบายสีอืมปาทิโททิโท อ่า คักขนาดนักเรียนชั่วโมงนี้บ่มีขาดเพราะว่าอย่างเพราะว่าชอบวิชาศิลปะ โดยเฉพาะคุณครูนี่สิเอาต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆมาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีแล้วยิ่งชอบอืม ในระดับมหาลัย อาจารย์มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาไปสืบค้นหาข้อมูลคือในระดับนี้มันต้องสืบค้นค้นคว้าวิเคราะห์วิจัย ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนมาสิ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไร ใครเป็นคนเอาเข้ามาครั้งแรกหรือ ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนอันนี้เป็นต้นไม้ของไทย ไม่ใช่ต้นไม้ของต่างประเทศเห็นไหมไปเอามาไปเอาข้อมูลมา อ่าวิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์ทำอย่างไรพวกเธอไปหามา แล้วก็เอามา present หน้าห้องนะใครที่หาข้อมูลได้ ดีถูกต้องละเอียด ก็จะได้คะแนนเยอะนะได้คะแนนสม ตามที่ความละเอียดนะ บาทนี้เวลาที่หาข้อมูลมา present หน้าห้องแล้ว ให้พวกเธอโหลดข้อมูลเกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์โกเมนอันนี้ลงไปในเว็บไซต์ใน YouTube ใน Google ในเพจใน TikTok ใน อ่า Facebook นะ ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเสน่ห์จันทร์โกเมน ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาห้องสมุดแล้วทีนี้นะ แค่ มีโทรศัพท์มือถือ มีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้แม้ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดของโลกนะป้าทิโท แล้วถ้าหากว่าใครอยากซื้อ ก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตได้ อันนี้ก็เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้สร้างอาชีพ เวลาที่มีคนทักแชทเข้ามาถามซื้อพวกเธอขายเลยนะ เรียนจบวิชานี้วิชาพฤกษศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้เลยเนาะปาทิโทขขนาดวิชาไอ้ต้นในเสน่ห์จันทร์โกเมนเนี่ยอ่าและประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ สมนาคุณ บริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทหน่วยงานสำนักงานองค์กรอ่าอยากจะตอบแทนลูกค้าคือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า เวลาสิ้นปีมานี่ มีหนังสือเทียบเชิญไปขอเชิญ ลูกค้าที่น่ารักมาร่วมความยินดีกับบริษัทของเราว่าซั่นอ่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จับฉลากเอาน้ำเบอร์ให้พร้อม มาจับฉลากกินข้าวเที่ยงจับฉลากนะหลังจากที่จับฉลากกินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้ว โฆษกพิธีกรก็ขึ้นมาประกาศบนเวที ท่านลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านครับว่าซั่นอ่าหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านหยิบต้นไม้มงคล วันนี้เรามีเสน่ห์จันทร์โกเมน มอบให้ท่านคนละหนึ่งต้นครับว่าซั่นป้าที่โทดีใจขนาดลูกค้ามาบนึกบ่ฝันว่าสิได้เสน่ห์จันทร์โกเมน กลับไปปลูกอ่าเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหง สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีโมหงเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือเสน่ห์จันทร์โกเมน ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้แห่งการขอบคุณครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งคุณตาวิถีไทยสิตั้งกล้องไว้เนาะจักน้อย เพื่อที่สิมาก้นเอาต้นมันแยกมันออกจักหน่อยนะ แยกเป็นต้นหนึ่งต้นสองต้นสามเนาะท่านผู้ชมเนาะเอามาดูกันยาวๆเลยท่านผู้ชมฮะขออนุญาตตั้งกล้องจักน้อยนึงนะอ่าขออนุญาตตั้งกล้องจักน้อยนึง นี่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  ขออนุญาตตั้งกล้องจักหน่อยนึง ปึ๊บประมาณนี้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อึ๊บ สิเริ่มจังใดดีล่ะท่านผู้ชมงัดเลยบ่ งัดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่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 งัดเลย เพราะว่าดินมันหน่อยนะดินเริ่มหน่อยนะ นะดินเริ่มหน่อย อึ๊บ โอ้ อันนี้อะไร น่าจะเป็นต้นนี้ ต้นลูกเขาเนี่ยแหละเนาะ ต้นลูก
ไม่สงสารลูกมันเลยเลย
มันกำลังฝึกลูกมันให้เป็นคน อดทน ปล่อยให้มันร้องไห้หนึ่งสองสามชั่วโมงจนเป็นสายเลือดแล้วก็ไปโอ ทีนี้เขาก็สิมาเบิ่งว่าว่าไอ้ต้นที่มันที่แยกออกเนี่ยมีต้นไหนบ้างเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่า อ่ามีต้นไหนบ้าง มีปุ๋ยละลายช้าพร้อมได้นี่ท่านผู้ชม อ่าปุ๋ยละลายช้าด้วย
เอากัปตันไม่ได้ไปทำงานหรอ ฮะ
เดี๋ยวคุณตาวิธีไทยสิเป็นล่างเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ขี้กระเดือนหลายขนาดไหนท่านผู้ชมไหมนี่เบิ่งนู้นนี่ ขี้กระเดือนไส้เดือนเขาบอกว่าถ้าไส้เดือนเยอะนี่ แสดงว่าดินมันสิดีเนาะท่านผู้ชมเนาะดินดีได้ไส้เดือนหลาย หากันหลาย เดี๋ยวคุณตาวิธีไทยสิไปเอาใส่น้ำให้มันพุ่งจากจ้าให้มันเหลือแต่อันนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะรอสักครู่ รอสักครู่
พ่อเราไปตรงนู้นกันไหม สวนนะ เอาพวกต้นไม้ไปลง เราก็หาก็หา ที่ แล้วก็ต้นแบบ ที่เราเดินเรามา ต้น ที่แบบ ก็ช่างมัน แล้วก็ อะไรนะที่ปักรั้วที่เป็นรั้ว
เอามาเบิ่งกันต่อเนาะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่เฮาไปห้างเอาฮากมันออกแล้วบัดนี้ ไปร่างเอารากมันออกเฮาสิเห็นว่า ตัวใดที่เฮาสิแยกออกได้เนาะ นี่ตัวใดที่งัดได้เฮาก็งัดเลยท่านผู้ชมเลยนี่ ง่ายๆเนาะง่ายๆนี่งัดเอาเลยเห็นบ่นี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 ่ นี่นี่ถ้าเฮาล้างออกแล้วมันก็สิงัดง่ายขึ้น ตัวนี้ก็ได้นี่เห็นไหมนี่ได้ ตัวนี้ก็แยก หักออกเลยนี่ท่านผู้ชมนี่นี่นี่ นะหักออกเลย ง่ายง่ายง่ายๆตัวนี้ก็หักเลย เนาะ นี่ ตัวนี้เห็นบ่นี่ท่านผู้ชมนี่นี่ ตัวนี้ก็ต้นใหญ่ต้นใหญ่เนาะต้นใหญ่ ต้นเล็กตัวนี้แยกได้ไหมได้นะหักเอาเลยต้นต้นน้อยนี่หักเอาเลย หักเอาเลยถ้ามันสิเกิดก็มันเกิด มีรากติดมีรากติดได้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  นะ ตัวนี้ล่ะตัวเล็กๆนี่ล่ะ ได้ได้ท่านผู้ชม เนาะหักเอาเลย มีรากมีรากแสดงว่าได้มีรากและได้ ตัวนี้ สวยสวยสวยท่านผู้ชมได้เยอะได้เยอะ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ติด ตัวนี้ติดรากติดรากโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวนี้ล่ะตัวนี้นี่ บางคนเขาก็ตัด ตัดชึบ เอาไปปลูกลงเนาะแต่คุณตาวิถีไทยเสียเอาลงทั้งทั้งตัวนี้เลย เอาลงทั้งเง่าเลยเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาสิแยกเอาตัวนี้ออกก่อนตัวลูกมันนี่ นะตัวลูกมันออกมาวางไว้ตรงนี้ นะ
อันนี้ด่างเด้อด่าง ด่าง
เนี่ยเหรอ เออ ด่าง เดี๋ยวเขาสิ เขาสิเปลี่ยนดินให้เขาพร้อมเนาะท่านผู้ชมเนาะ จะเปลี่ยนดินด้วยอ่ามีไส้เดือนลงไปด้วยไส้เดือน ไส้เดือนมีดินมีไส้เดือน อืม อึ๊บ ธรรมดาต้องเอาขุยมะพร้าวใส่เดี๋ยวคุณตาสิเอาขุยมะพร้าวใส่ ขุยมะพร้าวก็น่าจะหมดแล้วท่านผู้ชมไม่เป็นไร ขุยมะพร้าวหมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแกบเนาะมันมีแกบอยู่ อืม ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวเอาเศษ เอาเศษไอ้ใบมงใบไม้ใส่เข้าไปข้างล่างด้วยให้มันเปื่อยเป็นปุ๋ยเนาะท่านผู้ชม ให้มันเปื่อยเป็นปุ๋ย อึ๊บ ใส่เข้าไปเลย วางที่เดิม โอเค เนาะท่านผู้ชมเนาะ อืม ปลูกง่ายๆแบบนี้แหละท่านผู้ชม จัดให้มันสวยๆแน่จักน้อยอืม
เสื้อผ้าแม่
โอเค เอาก็ลุกไว้ก่อนอึ๊บ ตัวนี้ใส่ตัวใหญ่เลยเนาะท่านผู้ชมเนาะใส่ตัวใหญ่เลย ตัวที่สองเรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมโอ้โหหนัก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 
จับบ้าน
ยัง
ปิดปิดให้หน่อยแม่ เอาเอาแค่นี้แหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ กดปิดเลย